เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับ Honda ครับคันนี้ Civic Dimension ปี ศูนย์สอง ครับ รถสวยเดิมบาง บอดี้ดี ไม่มีชนหนัก ในราคามอไซค์ครับ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองครับ ใช้งานครับ เดินทางไกลกันคุ้มๆ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ต่อรองได้ด้วย พิกัดดูรถอยู่สายไหมนะครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวเอง มาดูรายละเอียดตัวรถกันต่อครับ คันนี้เครื่อง D สิบเจ็ด A VTEC เกียร์ออโต้ สีสันเดิมบางครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลย แอร์เย็นฉ่ำๆ วิทยุ MP สาม มีฟัง ระบบไฟติดครบ ความร้อนนิ่งๆ เล่มเอกสารชุดโอนครบ ภาษี หกแปด นั่นเลยนะครับ รถสภาพดีพร้อมใช้งานเดินทางไกลได้สบาย ท่านใดสนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมได้เลยนะครับ กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานครับ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า เครื่อง VTEC คันหน้าเดิมๆ ไม่มีรอยชนหนัก หน้าเดิม ท้ายเดิม สวยๆ คุ้มๆครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สนใจก็ติดต่อเจ้าของได้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ